พระเอกเขาเป็นนักล่ามังกรที่สุดแสนจะอ่อนแอ ผิดกับเพื่อนของเขาที่มีพรสวรรค์ในการปราบมังกร และเธอยังคอยปกป้องเขาอยู่เสมอ แต่ตัวของพระเอกเองก็ไม่อยากเป็นตัวถ่วงไปตลอด เขาเลยแอบไปฝึกฝนอยู่เป็นประจำ จนมีอยู่วันหนึ่ง ได้มีคุณลุงผมขาวปรากฏตัวต่อหน้าเขา อีกไม่นานนี้นายจะต้องสูญเสียทุกอย่าง รวมถึงเพื่อนรักของนายด้วย และภาพอันแสนโหดร้ายที่ได้เสียเพื่อนของเขาไป ก็ได้ถูกฉายให้เขาได้เห็น เวลาผ่านไป พระเอกได้รับข่าวว่าเมืองที่แสนเงียบสงบเมืองหนึ่ง ได้ถูกมังกรโจมตีจนพินาศย่อยยับ พอพระเอกเดินทางมาถึงก็ได้พบว่า ภาพมันคุ้นๆเหมือนภาพที่เขาเห็นตอนนั้นเลย และเขาจะไม่ยอมให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้น เขาเลยกระโดดไปฟันหลังของมังกรระดับสูง เพื่อปกป้องเพื่อนรักของเขา แต่มังกรระดับสูงก็ได้ปล่อยเปลวไฟอันร้อนแรงทำให้เขากระเด็นตกน้ำไป พระเอกจึงได้ดำดิ่งสู่ความฝัน และพบกับคุณลุงผมขาวอีกครั้ง คุณลุงจึงบอกเขาว่า จริงๆ แล้วฉันคือนายเนี่ยแหละ แต่เป็นเวอร์ชันอนาคต ฉันในตอนนี้น่ะ แข็งแกร่งเกินไป แต่ฉันไม่เหลือใครให้ปกป้องแล้ว เพราะฉะนั้นเอาพลังของฉันไป แล้วปกป้องเพื่อนของนายซะ พอพระเอกฟื้นขึ้นมา เขาเลยได้ไปสู้กับมังกรอีกครั้ง และดีดมังกรตูมจนสลายไปด้วยท่าเป็นท่าเดียว ซึ่งในขณะเดียวกันเหล่ามังกรตัวอื่นๆ ก็ได้โจมตีเมืองอีกหกเมืองจนพังพินาศ แต่ดูเหมือนพวกมันจะยังไม่รู้ตัว ว่าตอนนี้ยมทูตได้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้ว Anime เรื่องนี้มีชื่อว่าตำนานนักล่ามังกร ดูได้ที่ BiliBili เลย กด sub ด้วย